بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ข้อต่อ แต่ละส่วนในร่างกายของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ360ข้อต่อ ที่มือที่เท้าที่กระดูกสันหลังของเรา ด้วยกับข้อต่อนี้เองพี่น้องครับอำนวยประโยชน์ให้กับเราทำให้เราเป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีความประเสริฐมีความเหนือมีความเด่นกับ ปศุสัตว์โดยทั่วๆไป คำถามคือและวันนี้เราได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในแต่ละอวัยวะโดยเฉพาะข้อต่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้กับเราบ้างหรือเปล่าพี่น้องครับหะดีษบทหนึ่งครับท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงวิธีที่เราจะขอบคุณอัลลอฮฺ ได้ในแต่ละข้อในแต่ละข้อต่อและข้อต่อนั้นหน้าที่เราจะต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือพูดง่ายๆครับทุกอวัยวะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามานี้เราต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่ายุสบิฮุ กุลลุสุลามาอะฮะดิกุมอะลัยฮิศอดะกอฮ์ ในแต่ละวันในแต่ละเช้านี้ในแต่ละข้อต่อของท่านนั้นจำเป็นที่ท่านจะต้องทำซอดะกอฮ์ ทำซอดะกอฮ์แทนแต่ละข้อต่อเพื่อขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความหมายสั้นๆก็คือในแต่ละข้อต่อในแต่ละอวัยวะที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาเนี่ยเราต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ยังอยู่กับเราเราได้ใช้ประโยชน์จากข้อต่อของเรา ที่มีอยู่โดยเป็นปกติ นั้นท่านรอซูลกล่าวต่อไปว่านั้นจำเป็นสำหรับเราเราต้องขอบคุณอัลลอฮ์โดยการทำซอดะกอฮ์โดยการทำความดี ท่านรอซูลก็ได้ขยายครับว่าจะทำอย่างไรบ้างที่เป็นความดีท่านรอซูลก็แนะครับว่าฟีกุลิตัสบีฮะตินซอดะกอฮ์ทุก การที่เรากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีม นี่ก็ถือเป็นซอดะกอฮ์การตัสบีฮ์เป็นซอดะกอฮ์วะฟีกุลิตะฮมีดนซอดะกอฮ์ ในแต่ละคำที่กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ในหลังละหมาดหรือว่า ในเวลาโดยทั่วๆไปก็ตาม เราอัลฮัมดุลิลลาห์นั่นถือว่าเป็นซอดะกอฮ์เช่นเดียวกันพี่น้องครับวะฟีกุลิตะฮลีลินซอดะกอฮ์ในแต่ละคำที่เรากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮะดูลาชะรีกะละฮ์นะฮะก็ถือว่าเป็นซอดะกอฮ์ ครับนั้นง่ายๆครับในแต่ละตัสบีฮ์ที่เรากล่าวกันในแต่ละซิกรุลลอฮ์ก็ถือว่าเป็นซอดะกอฮ์ครับซอดะกอฮ์ที่เราขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเช่นเดียวกันครับท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวต่อไปว่าวะฟีกุลิมะรูฟินซอดะกอฮ์การใช้กันในสิ่งที่ดีงามใช้กันทำความดีนะครับ สนับสนุนกันให้ทำความดีแนะนำกันในการทำความดีการโชว์การแชร์ครับโพสต์นะครับแบบนี้นะครับการบรรยายศาสนาเรื่องราวของศาสนาคำคมศาสนาอายะกุรอานหรือว่าหะดีษครับเราช่วยกันแชร์อันนี้ฮะก็ถือว่าเป็นซอดะกอฮ์เช่นเดียวกันเลยครับว่าฟี ว่า ว่าในทุกคำ ว่าในทุกคำที่ปรามกันในเรื่องของความชั่ว ครับปรามกันในเรื่องความชั่วนะฮยุนอานิลมุนกัร ในแต่ละคำที่เราปรามกันในสิ่งที่ไม่ดีงามตักเตือนกันในสิ่งที่ไม่ดีเราแก้ไขเราเปลี่ยนแปลงกัน นะครับก็ถือว่าเป็นซอดาเกาะห์ แต่นี้พี่น้องครับใน อวัยวะของเรามีมากมายเลยนะครับในร่างกายเราเพียงแค่ข้อต่อใน360ข้อต่อก็ไม่ว่าจะขอบคุณอัลลอฮ์แล้วเราก็ยังมีอวัยวะอื่นที่ไม่ได้กล่าวอัลลอฮ์ท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่ได้กล่าวใช่ไหมครับตาเราหูเราหัวใจเราไม่ได้กล่าว แต่นี้จะทำยังไงให้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีความทั่วถึงนอกจากการทำความดีแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้แนะแนวหนึ่งในสิ่งที่ จะมาทดแทนการขอบคุณอัลลอฮ์นอกจากความดีดังกล่าวแล้วนั้นมีอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราได้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างสมน้ำสมเนื้อนั่นคือ ว่ายะจซิอุมินกุลิซาลิกะรอกอาตานิมินศอลาติดุฮาสองรอกอะห์ของละหมาดดุฮานี้ก็สามารถที่จะพอที่จะมาทดแทน การทำซอดาเกาะห์แทนอวัยวะอื่นๆในร่างกายเราได้ นั่นคือความดีสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาพี่นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะประทานความโปรดปรานให้กับเราความดีให้กับเราละหมาดดุฮาพี่น้องครับอย่าลืมละหมาดดุฮา ละหมาดดุฮาเนี่ยเราไม่ลืมนะครับละหมาดดุฮานะครับละหมาดดุฮาคือละหมาดยามสายพี่น้องครับตั้งแต่ ดวงอาทิตย์ขึ้นประมาณสัก7 ศอกนะครับ จนถึงก่อนจะละหมาดซุฮุรระยะเวลากว้างมากพี่น้องครับละหมาดยามสายอย่างน้อยๆ2 รอกะอัตพี่น้องครับละหมาดดุฮาอย่างปานกลางก็4 รอกะอัตอย่างมากเนี่ย8 รอกะอัต นะเป็นสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยไม่ขาดนะครับปกติท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยจะละหมาดดุฮาเนี่ยไม่ขาดเลย ครับ นั้นละหมาดดุฮาอย่างน้อย2 รอกะอัตอย่างกลาง4 รอกะอัตอย่างมาก8 รอกะอัต ซึ่งถือว่าเป็นในสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางบทท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นได้ทรงสั่งเสียซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะ ว่าอย่าให้ขาด3ประการนี้และหนึ่งใน3ประการนี้ก็คือ ละหมาดดุฮา ละหมาดดุฮาพี่น้องครับ ถ้าเราได้ทำถือสม่ำเสมอเนียดทำนะครับขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ชีวิตเราให้ความดีเราให้ข้อต่อเราได้ทำงานเหมือนเดิม ครับมีชีวิตอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญว่าอย่างน้อยๆพี่น้องครับวันให้ละหมาดดุฮาละหมาดดุฮาช่วยอำนวยประโยชน์ให้กับเราให้เราได้รับความดีเพราะการละหมาดนั่นคือการที่เรานั้นได้อวัยวะได้สุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจิตเราได้โฟกัสกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเป็นหนึ่งในเคล็ดลับสำคัญพี่น้องครับที่เราจะขอบคุณอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ นะครับในความดีที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาในแต่ละวันในข้อต่อที่อัลลอฮ์ให้กับเรามายังเป็นปกตินะครับอวัยวะของเรายังเป็นปกติประเด็นสำคัญคือให้ได้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการทำความดีในภาพรวมและในหะดีษนี้ก็บอกครับว่าในซิกรุลลอฮ์เป็นการ เป็นการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและละหมาดดูฮาไปนะครับอย่างน้อยๆให้เราได้ละหมาดดูฮา2 รอกอะห์สิ่งนี้จะเป็นสิ่งนี้ที่จะมาทดแทนความดีขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราได้ไปนะครับأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.